อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการปรับแต่งเสียงพิณนะครับผมใน ซาวด์ฟร้อน มักเมานะครับผมที่ของผมได้ทำการ โพสต์ลงไปบางท่านก็ยังถามว่าทำยังไงนะครับ คือ ซาวด์ฟร้อน นะครับมันจะมีนะครับตัว สิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่ตัวมักเมา สองพันยี่สิบสาม วี หนึ่ง นะครับ ปกติแล้วนะครับมันจะมีพิณอยู่สามตัวนะครับ พิณอยู่สี่นะครับมีตัวนี้ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ มีทั่วไปลูกทุ่งนะครับสตริงนะครับแล้วก็ลำซิ่งนะครับ แต่ว่าทีนี้ผมจะเล่นเป็น multi ซาวด์ฟร้อน เอาซาวด์ฟร้อน พิณอีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ มาดูก่อนครับว่า มันจะเป็นเสียงแบบไหนนะครับมาดูนะครับเริ่มต้นนะครับจาก เอาตัวนี้ก่อนนะครับเอาตัวนี้นะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ อ่าท่าน ท่านจะเห็นไหมครับว่ามันดังแบบนี้ อ่าเห็นไหมครับมันจะดังประมาณนี้นะครับ หรือตัวนี้เป็นพิณโป่งนะครับฟัง อ่ามันก็จะเป็นอีกตัวนี้นะครับหรือว่า preset สตริงนะครับ อ่ามาที่ preset ลำซิ่งนะครับ อ่าแต่ตัวใน preset ลำซิ่งเนี่ยครับมันจะมีตัว phaser ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัว phaser นะครับ แล้วทีนี้นะครับพิณอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นซึ่งอยู่ใน เวอร์ชันไหน จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เป็นพิณตัวนั้นมันจะอยู่ใน preset ลำซิ่งเหมือนกันนะครับแต่อีก คนละเวอร์ชันนะครับ ผมโหลดมาไว้นะครับในตัวนี้นะครับ เป็นพิณมักเมาตัวนี้นะครับเป็นพิณมักเมานะครับโหลดเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเปลี่ยนเล่นนะครับก็คลิกขวานะครับมาที่พิณมักเมาตัวนี้นะครับ ใครที่ยังอยากใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับก็ทักมาผมได้นะครับเป็นเฉพาะ เอ็ก เอส เอฟ นะครับล็อกลายเซ็นนะครับเฉพาะสมาชิกที่ซื้อซาวด์ฟอนต์ผมไปนะครับ มาฟังดูนะครับ อ่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับของผมนะครับ คราวนี้นะครับมาเข้าเรื่องเลยว่าปรับยังไงนะครับ อ่าพินนะครับเสียงอาจจะแหบนิดนึงนะครับ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับมาที่ bus group นะครับพินนะครับ พินถ้าท่านต้องแยกเองนะครับอันนี้ผมแยกไว้ที่ตัวนี้นะครับ การปรับ อี คิว ก็ปรับตามหูของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะใส่ Echo Delay นะครับในตัวโปรแกรมแล้วก็ใส่ Phaser ประมาณห้านะครับ ใส่ Phaser ประมาณห้าแล้วก็ตัวนี้ เป็นเอฟเฟกต์ใน ผมแจกไปแล้วนะครับใน plugin มักเมานะครับ Happy New Year มักเมานะครับตัวนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น reverb นะครับเป็น reverb นะครับเป็น reverb เฉยๆนะครับ หรือจะใส่เป็นตัวทอ reverb ตัวนี้ก็ได้นะครับปรับเอานะครับ มันจะเป็นทอ reverb ตัวนี้นะครับมันจะมีอยู่ในตัว สิบสี่ Pro Max นะครับตัวนี้ จะเป็นทอ reverb ตัวนี้นะครับปรับขึ้นมาใส่ก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เลื่อนเอานะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับเหมือนกันครับผม แต่ว่าผมใส่ตัวนี้เข้ามานะครับลองเลือกเล่นเอานะครับ แล้วคราวนี้นะครับลองปรับแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะครับคลิกขวาตัวเลือกตั้งค่า มาที่ ซาวด์ฟร้อน ตัวนี้ครับมานี่มาใส่ตัว Phaser Effect ตัวนี้ครับติ๊กตรง Phaser ตัวนี้นะครับ หรือว่าตรงมาติ๊กที่ตรงนี้ก็ได้ครับที่ตรงนี้ นะครับติ๊กตรง Phaser ตัวนี้นะครับถ้าเอาออกมันก็ไม่มีนะครับถ้าใส่ปุ๊บก็มีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับมาที่ตรงนี้นะครับดูการตั้งค่าของผมนะครับ ก็ผมจะปรับประมาณนี้นะครับตัวนี้ลองฟังเอานะครับ ลองฟังดูนะครับว่าเป็นยังไง อ่า อ่าเห็นไหมครับมันจะประมาณนี้นะครับลองถอด phaser ออกนะครับ โอเคลองดูนะครับ อ่ามันก็จะไม่ ตามเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับ ลองใส่ อ่า นี่มันจะประมาณนี้นะครับ ลองไปปรับแต่งดูนะครับผมว่า <laughs> มันต้องเป็นอันนี้ผม pan ไว้เฉยๆนะครับ pan ไว้ตามจริงก็ต้องตั้งที่ค่าที่ศูนย์นะครับ ก็เลือกใส่เอฟเฟกต์ดูครับลองใส่ดูเอฟเฟกต์มีเยอะนะครับผม ก็มีเยอะแยะในนี้นะครับลองใส่หรือจะใส่ตัวนี้ใส่ใส่ไปเลยก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบนะครับ อีกอย่างบางเพลงเพลงมันก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับเรา ต้องดูว่าเราเล่นเพลงอะไรนะครับว่ามันเป็นตรงไหน อ่า สมมุติเพลงนี้ เออ อ่าท่านจะเห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ มันจะตามเพลงตาม มิดี้เพลงนะครับแล้วแต่คนทำ มิดี้ นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ลองไปปรับแต่งดูนะครับ ใน ซาวด์ฟร้อน นะครับ ปรับแต่งไปได้เลยนะครับผม การปรับแต่งพิณนะครับ เล่นยังไงนะครับ ลองดูกันแล้วกันนะครับ หากนะครับสมาชิกอยากได้นะครับ ตัวพิณตัวนี้นะครับ ก็ทักมานะครับ เป็นไฟล์ เอ็ก เอส เอฟ นะครับ เฉพาะสมาชิกที่ใช้ซาวด์ฟร้อนมักเมานะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับ